สวัสดีครับ ผมไมตี้ หนุ่มภูพาน ต่อต้านเผด็จการ ต่อต้านความไม่ถูกต้อง ทุกรูปแบบครับ ก็ พบกันก็ วันนี้ก็ค่ำหน่อย ก็ที่จริงนะผมก็ทำคลิป ตอนกลางวันไว้ คลิปหนึ่ง พอมาเปิดดูแล้วมันไม่มีเสียง และทำอีกคลิปหนึ่ง มาเปิดก็ไม่มีเสียงอีก เอ๊ะผมก็สักจะงงๆแล้วผมก็เลยปล่อยให้ โทรศัพท์มันรันหรือว่าให้มันเครื่องมันเย็นก่อน ก็เลย เพิ่งจะมาพูดนี้ ก็ลองดูว่ามันจะทำได้ไหม ก็ไม่รู้มัน เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ทำ พูดจบว่าจะอัปโหลด แต่ทีนี้มันโหลดไม่นั้นมันไม่มีเสียง มีแต่ภาพไม่มีเสียง ครับ ก็ ไม่งั้นก็มันก็ขัดข้องทางเทคนิคหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็พบกันเช่นเคย ก็คิดถึงครับ ก็มีหลายเรื่องที่อยากจะพูดคุย ก็ เรื่อง ปัญหาบ้านเมืองเรานั่นแหละครับ มัน ถ้าบ้านเรา ประเทศเรานะ มันมีความถูกต้องเป็นธรรม หรือว่า สังคม ไม่แตกแยก มีความเอื้อเฟื้อมีอะไรกันผมมันคงจะ สื่อเล็กๆอย่างผมก็คงจะไม่มี คนพูดตุกตุกตักตักอย่างผมก็คงจะไม่มี แต่นี้เพราะว่ามันสังคมมันบิดมันเบี้ยวกฎหมายมันบิดมันเบี้ยว มันก็บางทีก็ สิ่งที่รู้มาก็ ออกมาพูดบางทีมันก็อัดอั้น ก็อยากจะพูด กับพี่น้องที่รักความถูกต้องรักความเป็นธรรม คนหัวอกเดียวกันว่างั้นเถอะ คือบางที เราจะไปฟังสื่อหลักๆมันก็ เพี้ยนนะ สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เรามองเห็นมันก็ไม่ใช่ จะไปฟังนักวิชาการ ที่ออกมาพูดทุกวันนี้โอ้โห ยิ่งเละเลย ก็ ผมก็ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากนักไอ้พวกสื่อหากระแสและสื่อไอ้พวกนักวิชาการ ที่พยายามชี้นำสังคม ไปทาง ผิด อย่างไง นักวิชาการอะไรธนาธรอะไรผมก็ไม่อยากจะจำชื่อมันหรอกธนทนหรือธนทรหรืออะไรนั่นแหละ ฟังแล้วก็โหมันคนละเรื่องเลย ก็ หลายคนก็คงจะ คิดอย่างผมเป็นเหมือนผมนะครับ มัน สิ่งที่เรามองเห็นกับสิ่งที่เขากระทำนักการเมืองกระทำ แต่สื่อก็พูดไปอย่างหนึ่งสนับสนุนซะ ก็ยังงงๆอยู่บ้านเราสังคมเรามันเกิดอะไรขึ้น แต่ฝ่ายประชาธิปไตยก็ พูดก็ออกมาพูดน้อย แล้วก็พูดก็ไม่ค่อยเป็นกระแสอันนี้คือความเป็นจริงนะครับ เรื่องจริงเลยล่ะที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าใครด่าพรรคเพื่อไทย ถ้าใครด่าอดีตนายกทักษิณ คนจะ ติดตามเยอะคนจะฟังเยอะรายการก็จะปังอย่างประมาณนั้นผมสังเกตดูแล้ว ก็เลยมีสื่อก็เลยออกมาแต่วิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยวิพากษ์วิจารณ์อดีตนายกทักษิณวิพากษ์วิจารณ์ตระกูลชินอย่างเงี้ย ก็ผมอยากจะเปรียบเทียบดูว่า ลองคิดเล่นๆว่า ถ้าสมมุติว่าอดีตนายกทักษิณ หรือคนในพรรคเพื่อไทยนะ ทำตัวเหมือนอนุทิน แล้วมองกันข้ามมองมุมกลับครับมันจะเป็นอย่างไร อย่างอนุทินน่ะไปเซ็น MOU กับทรัมป์น่ะถามว่าเสียผลประโยชน์ไหม ไปเซ็น MOU เรื่องแร่ rare earth น่ะกับทรัมป์น่ะ ประเทศไทยเสียผลประโยชน์เท่ากับขายชาติเลยนั่นน่ะ แต่สื่อก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พอหอมปากหอมคอนักวิชาการก็ออกมาพูดพอล้อมล้อมล้อมแล้มนี่ ผมก็ยังว่ามันกลัวอะไรนักหนาวะ กลัวอะไรอนุทิน หรือว่ากล้วยติดคอ นี่ก็ผมก็อยากจะ ตั้งคำถามไปกับพวกนักวิชาการอยู่ แล้วก็พยายามพูดโยง เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวก็สูญพันธุ์เดี๋ยวก็ เลือดไหลมึงอะไรหนักหนามันจะหนักหัวถึงเขา จะมี ไอ้สสเก่าๆออกไปมันก็ไม่ได้กระทบอะไรกับพรรคเพื่อไทย ตรงกันข้ามผมมองว่าดีซะอีกที่จะได้รับ วัย ไอ้รุ่นหรือว่าคนรุ่นใหม่เข้ามา แล้วก็ คน ที่มีอายุ ที่มีประสบการณ์ก็ให้ไปอยู่ข้างหลังถ้าไม่ย้ายออกไปนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้บทบาทหรือว่าอะไรแต่คนที่ย้ายออกไปนะ ผมมองว่ามันไม่มีจุดยืนไม่มีอุดมการณ์มากกว่า หรือ ออกไป เพราะ มี สิ่งที่ล่อใจ อย่างกล้วยอย่างเงี้ย ผมก็ได้ข่าวมาเหมือนกันว่า กล้วยชุดแรก ที่ฮุนเซน แล้วก็พวกไอ้ เงินเทาๆทุนเทาๆน่ะ ลงขันมาให้แล้ว1 ล้าน ไอ้10,000 ล้านขอโทษที 10,000 ล้าน ผ่าน ทางผู้มากบารมี อีสานใต้ ที่สามารถเชื่อมโยงกับฮุนเซนแบบ ไม่ต้องพูดถึงตรงนั้น เรื่องเทาๆน่ะ ไอ้ห้อยร้อยยีน่ะมัน ถนัดไอ้คนนี้ถนัดเรื่องเทาๆเก่งเรื่องเทาๆก็ ถ้าจะพูดถึงเรื่องร้อยยีก็ขอพูดเรื่องไอ้เรื่อง MotoGP หน่อยหนึ่งเรื่องงบ 3,000 ล้านกว่า อันนี้ก็งบประมาณอนุทินน่ะ ก็จัดไปให้มันก็เกินความเป็นจริงที่ผ่านมามัน800 ล้านหรือว่าอะไรนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดลองไปหาข้อมูลดู อันนี้มันก็ สมควรที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจจุดนี้ เรื่อง มอโต้ GP นี่นะ สมควรที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะว่างบตรงนี้มัน ประชาชนได้รับผลประโยชน์กี่มากน้อยเท่าไหร่ ต้องถามครับต้องถามอนุทินตรงนี้ ครับแล้วสมมุติว่าถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยล่ะครับ โดนขนาดไหน อันนี้เขาไปยื่นแล้วก็ไม่รับ ก็ ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยโดนแล้ว ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยโดนครับไม่ต้องพูดถึง อันนี้แหละกฎหมายมันไม่มีมาตรฐาน กฎหมายปราบโกงปราบจริงๆครับ ปราบฝ่ายตรงข้าม แต่ฝ่ายพวกมึงฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายที่ยอม เป็นฝุ่นใต้ตีนหรือยอม รองรับอำนาจ รัฐพันลึกนะจะไม่โดนอะไรจะทำอะไรก็ไม่ผิด ถ้าสามัญสำนึกมีจริงๆนะไอ้พวกรัฐพันลึกนะมันจะไม่ใส่พานคน เทาๆอย่างอนุทินมาให้พี่น้องประชาชน หยุดภายใต้อำนาจของนายกรัฐมนตรีคนชื่ออนุทินหรอก ก็เพราะว่ามันไม่เห็นหัวประชาชนไงไอ้พวกรัฐพันลึก ถึงได้ใส่พานคน สารเลวอย่างนี้ มาให้มีอำนาจเหนือประชาชน ก็อยากจะถามว่าอนุทินมีอะไรมั่งที่ทำสิ่งดีๆเพื่อประชาชน แทบจะพูดได้เลยที่ผ่านมานะ ไม่เคยเลยที่จะทำเพื่อประชาชนคนไทย มีครั้งหนึ่ง สมัยหนึ่งผมจำได้ที่ บ่อนปอยเปต คาสิโนบ่อนปอยเปตนะไฟไหม้ อนุทินนะก็ส่งเฮลิคอปเตอร์ ไปรับ พวกนักการพนัน มารักษาที่ฝั่งไทยเป็นห่วงเป็นใยมากนักเลย แต่น้ำท่วมพี่น้องประชาชนเกิดอุทกภัย มันไม่ได้ใส่ใจเลยครั้งก่อนก็ไม่ได้ใส่ใจครั้งนี้ก็เหมือนกัน คิดเอาดิครับ มันเป็นนายกของคนไทยหรือเป็นนายกของเขมร หรือมันเกรงใจเขมรอะไรนักหนาเขมรมันให้ผลประโยชน์อะไรมันนักหนา มึงกินเงินภาษี คนไทย แต่มึงไปรับใช้เขมรมันถูกไหม การพูดการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็เอื้อเขมร ไม่ว่าจะพูดเป็นไกด์ไลน์ ให้เขมร เอาไปเป็นหลักฐานไปต่อสู้ทางคดีในแบ่งแยกไอ้ดินแดนนี่ ก็เหมือนกันบอกว่า คนไทยก็ลุกล้ำเขมร เขมรก็ลุกล้ำไทย อันนี้มึงพูดเป็นไกด์ไลน์ให้เขมรเก็บไปเป็นหลักฐานเลยนะ ถึงมึงพูดไปแล้วมันก็เป็นหลักฐานแล้วมึงจะมาออกมาขอโทษสักกี่พันครั้งมันก็ ไม่ได้ผลไอ้อนุทิน อย่างไปเซ็น ปฏิญญา สันติภาพนี่มึงก็ทำให้ไทย เสียประสาทตาควาย พื้นที่ดินหนองจานน่ะ เมื่อไหร่มึงจะผลักดันเมื่อไหร่มึงจะเอาพื้นที่ แดนไทยกลับคืนมา อันนี้กูว่ามันสักจะยังไงอยู่ยังไงอยู่นะ หรือมึงทำตาม นโยบาย ทำตามที่พ่อมึงสั่งมาไอ้ประยุทธ์สั่งมา กูรู้ว่าพวกมึงสมรู้ร่วมคิดกันกูรู้ว่ามึงมีผลประโยชน์ร่วมกัน อันนี้ที่พูดนี่ที่ผมพูดมันมีหลักฐานนะครับ เพราะว่ายุคประยุทธ์ยุค3 ป.เป็นนายก ประเทศไทยเสียอธิปไตยให้เขมร เขมรมาตั้งบ่อนคาสิโนตามตะเข็บชายแดนได้ในยุค3 ป.ทั้ง2จุด อันนี้คือเรื่องจริงบางคนก็พยายามเชื่อมโยงไปหาคุณยิ่งลักษณ์ แต่ก็คือตรวจสอบทาง Google แล้ว ทางดาวเทียมแล้ว มันเกิดจากยุคของประยุทธ์ทั้ง ทำถนน ทำบ่อนคาสิโน2จุดเกิด ในยุคของประยุทธ์ ที่เป็นองคมนตรี คนชั่วได้เป็นองคมนตรีมีที่เดียวคือประเทศไทย ไอ้ประยุทธ์ ทำชั่วทำเลวได้เป็นองคมนตรีมีที่เดียว คือประเทศไทย นี่ กูอยากจะรู้ว่า ไอ้พวกรัฐพันลึกแม่งมันคิดอะไรของมันอยู่ มันไม่เห็นหัวประชาชนหรือไง มันคิดอะไรกับประชาชน กูอยากจะผ่าหัวใจพวกมึงดูจัง ไอ้นายกแต่ละตัวเนี่ย ที่มึง ใส่พานมา เป็นนายก ให้มามีอำนาจอยู่เหนือประชาชนแต่ละตัวดิ <coughs> ขอโทษครับ อย่างอภิสิทธิ์อย่างนั้น อภิสิทธิ์นะกูไม่ได้ประมาทกูต่อให้มึง ตายสัก10 ชาติแล้วก็มึงนำพาพรรคประชาธิปัตย์ลงเลือกตั้งมึงก็ไม่มีทางชนะเป็นพรรคอันดับหนึ่ง และก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นนายก ถ้าพวกรัฐพันลึก ไอ้พวกสารเลวนั้นไม่ใส่พาน ยกขึ้นมึงขึ้นมาให้เป็นนายกมึงก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นนายก เป็นนายกแล้วมึงก็ยังเหี้ย ฆ่าประชาชนชาวไทยอีกฆ่าพี่น้องชาติเดียวกันอีก ที่กับเขมรแม่มึงหงอ ไอ้ประยุทธ์ก็เหมือนกัน ต่อให้มึง ตายสัก100 ชาติ มึงก็ไม่มีความสามารถที่จะนำพรรคพลังประชารัฐ เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ส่งมึงเป็นนายกได้ ถ้ารัฐพันลึก ไม่มีตั๋วให้มึงเป็นหรือไม่ใส่พานให้มึงมาอยู่เหนืออำนาจประชาชนมาเป็นนายกที่อยู่เหนือประชาชนไม่มีทางได้เป็นกูประมาทพวกมึงเลยไอ้พวกสารเลว พวกมึงมันเลวจริง กูด่าผิดไหมล่ะไอ้อภิสิทธิ์ มึงจะปฏิเสธว่าศาลตัดสินแล้วว่ามึงไม่มีความผิดก็ช่างแต่ในยุคของมึงนะมึงจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ว่ามึงไม่เคยฆ่าไม่สั่งฆ่าคนเสื้อแดง ถ้ามึงมีคุณธรรม เห็นพี่น้องประชาชนที่ไปชุมนุมนะ เขาไปด้วยมือเปล่านะมึงทหาร ปิดป้ายบอกว่า พื้นที่กระสุนใช้กระสุนจริง มึงก็สั่งห้ามดิ เพราะนั้นมันหมายถึงว่าจะนำไปสู่การสูญเสียความสูญเสีย มึงก็คิดได้เด็กก็คิดได้ถ้ามีการใช้กระสุนจริงกับ ผู้ร่วมชุมนุมนะมันก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะ บาดเจ็บล้มตาย กูรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังของมึง มึงกลัวมากไหมไอ้ปากแดงนะ มันอะไรนักหนา กูก็รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง อย่างไอ้สนธิออกมาพูดยิ่งชัดเจนเลยไอ้สนธิก็เป็นแค่ริ้วล้อแค่ คนที่ เดินเกมตามที่เขาขีดเขียนให้ไอ้สนธินะ มันก็ไม่ใช่จะเป็นคนที่วางแนวทางที่จะทำตรงนั้น1 2 3มันก็แค่เป็น ผู้จัดตั้งม็อบ ตามคำสั่ง เพราะไอ้สนธิตอนนั้นมันก็ต้องการที่จะหลุดพ้นคดีต้องการเงิน เพราะตอนนั้นมันมีคดีติดตัวอยู่ ม็อบเสร็จนี้มันถึงได้ไปติดคุก คดีฉ้อโกงของมันน่ะ จริงหรือไม่จริงที่กูพูดนะไอ้สนธิ มันพูดใครอยู่เบื้องหลังมันพูดชัดเจนแล้วในคลิปนะเราลองไปค้นหาดูข้อมูล อย่างไอ้พิสิทธิ์นี่จะปฏิเสธ ความรับผิดชอบไม่ได้ว่าเคย ทำให้คนตายกลางกรุง ประชาชนมือเปล่าในวัดปทุมทั้งที่เลิกการชุมนุมแล้ว มึงก็ยังไม่สั่งให้ทหารเลิกลามึงก็ยัง ให้ทหารไปตามยิงคน อยู่ในวัดปทุมมันก็เหมือนยิงนกในกรง ยิงประชาชนมือเปล่ามันจะ โอ้ ไม่มีใครสารเลวเท่าพวกมึงหรอก ไอ้คนที่สั่งมึงก็หลีกเลี่ยงได้นี่ มึงเป็นประชาชน มึงจะ สั่งเขาสั่งมามึงก็หลีกเลี่ยงได้มึงต้องเห็นใจประชาชนเหมือนกันเนี่ยมึงก็เป็นประชาชนเหมือนกันไอ้พิสิทธิ์ ที่เขาใส่พานมึงมาเป็นนายกนะเขาใส่หมวกให้มึงมาเป็นนายกนะมึงคิดว่ามึงใหญ่ยิ่งใหญ่คับฟ้าหรือไง ถึงฆ่าคนได้อย่าง โหดเหี้ยมสั่งฆ่าคนได้อย่างโหดเหี้ยม แล้วก็ไอ้ประยุทธ์ก็เหมือนกัน มันก็มีส่วนร่วม ในการ ตายของคนเสื้อแดงกลางกรุง ไอ้ประยุทธ์นะกูรู้ว่ามันสารเลวตั้งแต่มันมีส่วนร่วมยึดอำนาจของอดีตนายกทักษิณปี 49 นู่นสมัยมันเป็นพลโทนู่น มันสารเลวมาจากตรงนู้น เพราะมันได้รับคำสั่งมันก็ทำตามการขีดเขียนของคนที่มีอำนาจกว่ามันเหมือนกัน คนที่มีอำนาจมันไม่ใช่สนธิบุญญกลินแต่มันใหญ่กว่านั้น ที่ขีดเขียนให้พวกนี้ทำการน่ะ ไอ้ประยุทธ์เขาก็ขีดเขียนให้มาถึงตรงนี้และขีดเขียนให้มึงมาเป็นองคมนตรี ถ้ามึงไม่ได้เป็นองคมนตรีมันก็กลัวมึงจะต้องคดี เพราะว่าวิบากกรรมคดีของมึงตั้งแต่ปี 49 มาถึงปี 53 มาถึง ปี 67 นี่ ปี 57 นี่ มันอะไรมันเยอะแยะ ก็มึงทำคุณงามความดีให้เขาทำตามที่เขาขีดเขียนให้มึงทำแต่มันไม่ได้ทำเพื่อประชาชนมึงทำเพื่อคน แค่ นิดหนึ่ง กลุ่มหนึ่งไม่กี่คนน่ะมึงทำตามแค่คนคนนั้น แต่กับประชาชนน่ะ ในประเทศน่ะ มึงไม่ทำผลประโยชน์อะไรหาเหวให้เลยประชาชน ไม่ทำประโยชน์ให้กับประชาชน มึงยังไป ให้ เขมรลุกล้ำอธิปไตยขายชาติอีก ปล่อยให้เขมร มาตั้งบ่อนคาสิโน มาลุกล้ำ ผืนดินไทยอีก ยังดียังพอมีบุญมั่งประเทศไทย ยุคอุ๊งอิ๊งมีการสู้รบก็ได้ยึดพื้นที่ดินตรงนั้นคืนมา ประเทศไทยไม่ได้ลุกล้ำเขมรนะไม่ได้ก้าวอะไรมากขาดทุนด้วยซ้ำเพราะว่า ผืนดินไอ้ ปราสาทตาควายเขมรก็ยังยึดอยู่ พื้นที่หนองจานเขมรก็ยังยึดอยู่ ประเทศไทยขาดทุนด้วยซ้ำทุกวันนี้ เพราะอะไรก็เพราะพวกผู้ใหญ่ ที่มีอำนาจเหนือรัฐยังถือหางเขมรยังเข้าข้างเขมรยังมีผลประโยชน์ร่วมกับเขมร ยัง รับ ทุนเทาๆจากเขมรอยู่ ประเทศไทยมันถึงได้เป็นอย่างนี้ไง ตัวเชื่อมตัวทำงานทุกวันนี้ก็คือ อาหยี ผู้มากบารมีอีสานใต้ ตัวเชื่อม ผู้มีอำนาจเหนือรัฐ กับฮุนเซน ไอ้อนุทินมันถึงไม่กล้าพูดอะไรไง ที่มันหลั่งน้ำตามันก็มีสองอย่างหนึ่งหลั่งน้ำตา ทำเป็นบีบน้ำตาทำเป็น สงสารน้องๆทหารลูกๆทหาร แล้วก็เจ็บแค้นอึดอัดจริงแค้น รู้ว่า ทหารไทยถูกรังแกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เกิดความอัดอั้น แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะอะไรทำอะไรไม่ได้ ก็ติดผู้มากบารมีอีสานใต้ และก็ติดคนอยู่ข้างหลังที่อยู่เหนืออำนาจรัฐ ไอ้พวกรัฐพันลึก ปฏิเสธไม่ได้หรอกถ้าอย่างนั้น มันจบไปตั้งนานแล้ว เขมรลุกล้ำชายแดน จบตั้งนานแล้วถ้าไม่ติดไอ้พวกเหี้ยๆอยู่เหนืออำนาจรัฐนะถ้าไม่ติดไอ้พวกรัฐพันลึกมันจบตั้งนานแล้ว ศักยภาพทุกสิ่งทุกอย่าง เขมรมันไม่ได้ครึ่งขี้เล็บไทย เรื่องศักยภาพการทหารนะ มันก็เหมือนมดตัวหนึ่งจะขยี้เมื่อไหร่จะบดเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าการต่อสู้หรือการรบพุ่งกันจริงครั้งต่อไปนะ ถ้าจะเอากันจริงๆ ถ้าจะเอาตามยุทธศาสตร์จริงที่เพื่อที่จะมันยอมเจรจาโดยดีเราต้องก้าวเข้าไปลึกไปกว่านั้น ไม่แค่จะยึดแค่ผืนถิ่นดินของเราคืนมาเราต้องเอาของมันมาด้วย ที่เคยเป็นของคนไทย ไม่ว่าเกาะกง หรือ ศรีโคตรพัทบองเอาเลยเอามาไว้ก่อนยึดไว้ก่อนแล้วค่อยมาเจรจา มึงจะเอายังไง ครับ ก็ พี่น้องประชาชนก็คงจะมองเห็นนะที่ผมพูดเนาะ ครับ ก็จะมาพูดเรื่องไอ้ ผู้นำจิตวิญญาณเบอร์2ของพรรคส้มหน่อย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า ทำไม ชอบเอาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มาเป็นตัวประกัน และทำไม ชอบเอาพรรคเพื่อไทย มาเป็นจำเลยสังคมชอบชี้นำพูด ให้พรรคเพื่อไทยนี่เป็นจำเลยสังคมถ้าพรรคเพื่อไทย ยื่น อภิปรายไม่ไว้วางใจน่ะ ก็เท่ากับว่าพรรคเพื่อไทยนี่ ทำให้ไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ว่านักวิชาการไม่ว่า พรรคที่บอกว่าเป็นตัวแทนพรรคคนรุ่นใหม่ ก็เอากับเขาด้วย ทั้งที่อนุทินน่ะมันความผิดเยอะแยะมากมาย สุดที่จะพรรณนา รัฐบาล พรรคร่วม ก็มีความผิด เห็นชัดเจนไหมว่า เกี่ยวโยงกับสแกมเมอร์เกี่ยวโยงกับคอลเซ็นเตอร์เกี่ยวโยงกับเว็บการพนัน เทาๆทั้งหมดมืดๆทั้งหมด แต่ไม่ให้พรรคเพื่อไทยไม่อยากจะให้พรรคเพื่อไทย ยื่นอภิปราย ไว้วางใจเพราะกลัว การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะไม่สำเร็จให้รอไปก่อนได้ไหมปิยบุตรพูด และรอให้เขา ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ได้ไหม กลัวการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะล้ม มึงจะไปกลัวล้มทำไมอนุทินมึงจะไปยุบทำไม ก็ในเมื่อมึง มีความมั่นใจว่ามึงทำดีแล้ว และก็ พรรคส้ม ก็คอยยกมือให้มึงแล้วพรรคส้มก็สนับสนุนมึงแล้ว ก็เป็น บันไดเป็นสะพานให้พวกมึงแล้วมึงจะไปกลัวอะไร ปล่อยเขาอภิปรายดิถ้าเขาไม่มีข้อมูลหลักฐานชัดเจนความผิดก็จะไปตกอยู่กับเขาเองกระแสสังคมก็จะตีกลับไปหาพรรคเพื่อไทยเอง มึงก็ไม่จำเป็นนี่ หรือถ้าโหวตไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจพรรคส้มก็จะยกมือให้พวกมึงอยู่แล้ว ตามที่กูพูดมาแต่ละคนไม่ว่าจะเป็น ตัวท็อป ในพรรคส้มก็พยายามอวยพวกมึง อวยรัฐบาลอวยอนุทิน มึงไปกลัวอะไรล่ะถ้าคิดว่าตัวเองทำดีทำดีกว่ารัฐบาลที่แล้วทำดีทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่แน่จริงนี่ว่าไอ้กระโปกไอ้ลูกกระโปก ครับ ท้ายนี้ผมก็อยากจะ ขอร้องเรียกร้อง พี่น้องที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้องเลือกพรรคเพื่อไทยให้แลนสไลด์เลยนะครับ ครับ ก็ ก่อนจบก็ขอขอบคุณที่ ติดตาม กดไลค์กดแชร์อะไรก็พูดไม่ถูกใจก็ผมก็ขอโทษด้วยครับครับสวัสดีครับ